สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ Witch fullfillment นะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องการอ่านไพ่นะคะ ดวงประจำรายเดือนแล้วก็ Pick a Card นะคะ ของแม่หมอสุชีรา เป็นช่องที่สองนะของแม่หมอสุชีรานะคะแม่หมอกระต่ายนะจากช่องสุชีราหกสามสี่ทาโร่นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ใครที่ชอบดูแบบ random นะคะ เป็นเรื่องราวของความรักเนี่ยก็เข้าไปดูอีกช่องหนึ่งได้เลย โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่าง ส่วนใครที่ชอบดูแบบดวงรายเดือนนะคะ หรือว่าเป็น Pick a Card ก็ดูช่องนี้กันได้ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาโพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะคะ โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างด้วยเช่นกัน อ่ะเริ่มกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมกราคม ตัวคุณเป็นยังไงได้บ้างคะ ชาวลัคนาราศีมีนเดือนประ ประจำเดือนมกราคมนะ ตัวคุณเป็นยังไงได้บ้างคะ เปิดไพ่ขึ้นมาก็นิ่งมากนะตัวคุณนะ เป็นธาตุดินไปเลยทีเดียวนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็เป็นธาตุน้ำ เป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนโยนนะ แต่ว่าภาย ภาพลักษณ์ของคุณอาจจะดูนิ่งๆก็ได้ เป็นคนที่นิ่งๆอ่ะ เป็นคนอ่อนไหวก็จริงนะ แต่ก็เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะอยู่ middle ของผู้คนหลายๆคนนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างคนอื่น เช่น อันพี่สาวน้องสาวทะเลาะกัน คุณก็อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นคนที่คอยตัดสินคดีความนะ หรือเป็นคนที่นิ่งๆ หรือว่าคอยช่วยเหลือ หรือว่าคอยประคับประคองนะคะ ให้ทุกอย่างอ่ะมันราบรื่นนะ ดูแล้วคุณจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าต้องคอยประคับประคองสถานการณ์อยู่เสมอนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ คุณเป็นผู้หญิงเงี้ย คุณเองก็จะต้องดูแลครอบครัว เป็นคนที่พ่อกับแม่นะคะ ให้เป็นพี่สาวคนโต พี่ชายคนโตอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพื่อที่จะ ให้ทุกอย่างมัน moving forward ไปข้างหน้านะคะ ให้ทุกอย่างมันลงรอยลงตัว เหมือนคุณกำลังประคับประคองในเรื่องของการเงินอยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในบ้านที่มันสูงเกินไป หรือว่ามีค่าใช้จ่ายในบ้านเพื่อความมั่นคงให้อยู่รอดนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ผลักดันให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี นึกถึงเพลงอันนั้นอะคือหัตถาของพิภพอะ <laughs> เหมือนคุณเป็นคนคนนั้นเลยอะคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแกร่งอะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เป็นหัวเรือนะ พาทุกคนไปข้างหน้ากับชีวิต ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง หรือว่าดูแลในเรื่อง ความรัก เรื่องหัวใจของตัวเองหรือเปล่านะ เออ เพราะทุกดูแล้วเนี่ยคุณจะให้เวลากับคนในบ้าน คนในที่ทำงาน หรือว่าคนที่คุณสนิทด้วยอะไรเงี้ย คนที่เขาไว้ใจคุณอะไรเงี้ย อืม มีลักษณะแบบนั้น แต่มาดูในเรื่องราวของความรักซิ คุณมีใครหรือมีประเด็นกับใครไหม หรือว่ามีใครจะเข้ามาหาคุณไหมคะ โอ้ พลังของคนที่จะเข้ามา พลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟ ราศีธนูก็ได้นะคะ เป็นคนที่สดใสร่าเริงนะ เป็นคนคิดมองโลกในแง่บวกนะ คนคนนี้จะชอบไปทำโน่นทำนี่ทำกิจกรรมเยอะนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง independent คนคนนี้เข้ามาอยู่รอบๆตัวคุณหรือชีวิตคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นเพื่อนสาวก็ได้นะ เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานก็ได้ แต่คนคนนี้เนี่ยคุณรู้ว่าเขาอ่ะมีความทุกข์อยู่ในใจ เป็นคนที่สดใสข้างนอกแต่ข้างในเนี่ยมีความทุกข์เต็มไปหมดนะ มีปมในใจนะคะ หรือเป็นคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ แต่คนคนนี้เป็นคนที่คุณเห็นมาเนิ่นนานแล้วหรือเปล่านะ เพราะดูแล้วคนคนนี้คุณรู้สึกว่ามาเจอทีไรก็ยังเป็นโสดอยู่นั่นแหละ หรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณแอบชอบไหมนะคะ มีใจให้หรือเปล่านะ อืม แต่พลังงานของคนคนนี้ไม่มีความเชื่อมโยงกับคุณในเรื่องของความรู้สึกเลยนะ แต่คนคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณ หรือเป็นคนที่เป็นคนสนิทของคุณหรือเปล่านะคะ ก็แต่เห็นความ ความไม่ความไม่เชื่อมโยง แต่เห็นว่าอยู่ในชีวิตของกันและกันนั่นแหละ เออ เพราะว่าดูเหมือนคุณจะรู้จักเขา คุณก็เลยต้องเป็นคนที่ดูนิ่งๆ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่นิ่ง คนคนนี้เป็นคนโสด เป็นคนที่ดูแล้วก็ ดูดีนะ เป็นคนแต่งตัวดีนะคะ เพราะธนูเนี่ยเขาเป็นคนคนสวยคนแต่งตัวดีรสนิยมดีอยู่แล้ว คุณก็เลยอาจจะชื่นชอบเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ ใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองเนาะ แต่ว่าคนคนนี้ก็มีแผลใจนะ อาจจะเข้ามาเนี่ยแหละ อย่างที่บอกคือคุณเป็นคนที่คอยปลอบประโลม เป็นคนที่คอยประคับประคองช่วยเขาประคับประคองชีวิตนะคะ เออ คุณก็เลยจำเป็นที่จะต้องนิ่งๆนะ เออ ให้เป็นแบบให้เป็นหลักเป็นฐานให้กับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนที่คุณแอบชอบก็ได้นะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยตัวคุณก็ไม่ได้มีอารมณ์จะไป in love กับใครทั้งนั้นแหละ หรือว่าตัวคุณมีแฟนที่เป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าอยู่กันคนละที่ไหม เพราะดูแล้วเหมือนต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปกับครอบครัวนะคะ อยู่กับสิ่งที่คุณต้องดูแล ส่วนเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตโสดของเขา แต่ก็มีความทุกข์เป็นของตัวเอง <laughs> อะไรประมาณนั้น แต่โดยรวมแล้วคนคนนี้คุณไม่ต้องไปทำอะไรด้วยมากอะตัวเขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่ independent independent มากๆ เป็นคนที่ชอบอยู่อย่างอิสระ อาจจะไม่ได้คิดที่จะแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่คุณเองดูแอบมีความคิดนะคะ ความรู้สึก ไกลๆระยะไกลๆในเรื่องของการใช้ชีวิตที่แบบว่าลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าอยากมีครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า หรืออยากจะคิดที่จะไปอยู่ร่วมกันนะคะ มีการโยกย้ายย้ายที่อยู่ย้ายประเทศอย่างนั้นไหม แฟนคุณเนี่ยอาจจะอยู่อีกคนละประเทศหรือเปล่านะคะ อ่ะคราวนี้มาดูกันว่าตัวคุณเนี่ยเขาคนนี้นะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไง คนที่อยู่ในชีวิตของคุณเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าเป็น Three of Pentacle เออ Three of Swords ล่ะ อืม คุณเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาน้อยใจคุณนะ ถ้าคุณอ่ะ เอาเอาเวลาของคุณไปใช้กับครอบครัวซะส่วนใหญ่หรือว่าไปดูแลคนอื่น แทนที่จะเป็นเขาเนี่ย เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะ independent คิดว่าเขาอยู่ได้ด้วยด้วยตัวของเขาเองอะไรเงี้ย ถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะหรอ ตัวเขาก็แอบคิดนะว่าเขาจะเลิกกับคุณดีไหมอ่ะ แต่ว่าเอ๊ะก็ลงทุน ลงใจลงเวลาให้คุณไปเยอะแล้ว แต่ว่า ก็ไม่ได้สิ่งที่ตอบแทนกลับมาสักเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่าน้อยใจหรือรู้สึกว่าไม่เหมือนคุณ หรือรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้ให้ความสำคัญ กับเขานะคะ เพราะคนคนนี้อย่างที่บอกนะ ข้างนอกสดใสแต่ข้างในเป็นโพรงนะ คือ ไม่ได้ เป็นอะไร ที่ไม่ดี แต่หมายความว่าคนคนนี้มีแผลใจอยู่แล้ว ซึ่งเขาเองก็มองหาคนอย่างคุณอะที่เข้ามารักษาเยียวยา แต่คุณอาจจะรักษาเยียวยาเขาไม่ถูกที่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าคุณมองแต่ภายนอกเขาหรือเปล่า คุณรู้ว่าเขามีปมแหละ แต่คุณคิดว่าเออก็ไม่ใช่เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็คบหากันเป็นแฟนหรือว่าก็คบคบหากันแต่ว่าต่างคนก็ต้องต่างดูแลตัวเองป่ะอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณดูเมินเฉยใส่เขาไปหน่อย หรือท่าทางของคุณที่เมินเฉยมันทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาอ่ะอยากจะถอยหลังกับความสัมพันธ์นี้นะ อืม ถ้าคุณไม่อยากสูญเสียคนคนนี้ไปเนี่ย คุณอาจจะต้องเร่งทำอะไรบางอย่างนะคะ หรืออาจจะต้องมีการปรับพฤติกรรมบางอย่าง ที่เกี่ยวกับบุคลิกหรือความนิ่งเฉยของคุณสักหน่อยนึง อาจจะหันมาสนใจหรือว่ามีความโรแมนติกกับคนคนนี้สักนิดนะคะ อืม เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณน่ะมีคนอื่นที่ไม่ใช่มีแค่คุณกับเขา เขารู้สึกว่าตัวคุณเหมือนกับ ตอนเนี้ยความสัมพันธ์ดูเหมือนจะ toxic นะ ก็แต่ว่าตัวเขารู้สึกว่าคุณมีคนอื่น เขารู้สึกว่าเขาโดนแย่ง เขารู้สึกว่าเขามีอะไรที่เข้ามาแข่งขันนะคะ มีคนอื่นที่เข้ามาแข่งขัน คุณให้ความสนใจกับสิ่งอื่นมากไปหรือเปล่า คนคนนั้นอาจจะเป็นครอบครัวก็ได้ แต่เขาอาจจะคิดว่า เอ่อ เวลาของคุณที่ ที่เวลาที่เขาโทรมาหรือติดต่อคุณแล้วคุณแบบไม่ว่างอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าตัวคุณอะ ไปหาคนอื่นไหมนะคะ มันมีลักษณะของ The Devil เออ มันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวคุณมีคนอื่นหรือเปล่าที่ไม่ใช่เขา เพราะเขารู้สึกเหมือนเป็นคน คนนอก เหมือนเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้จักคุณคนเดิมอีกต่อไปประมาณนั้นอะ แต่แน่นอนทุกคนจะมีสตอรี่ของตัวเองเนาะ โดยเฉพาะถ้าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ต่างกัน เออ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันเนี่ย เขาเองก็อาจจะไม่ได้อยู่กับคุณในทุกชั่วโมงเวลา อาจจะไม่ได้อัปเดตกันในบางเรื่องอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้เห็นว่าคุณยุ่งยังไงใช้ชีวิตยังไงนะคะ แต่พอมาเจอกันเนี่ย เขาก็เลยคาดหวังกับคุณเนาะ ว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าพอมาเจอจริงๆเนี่ย คุณอาจจะไม่มีเวลาที่จะใช้เวลากับเขานะคะ เพราะคุณ เพราะคุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้อยู่ได้แหละ เพราะเหมือนกับว่าคุณอยู่กันคนละพื้นที่ใช่ไหม เวลาเขามาหาคุณเนี่ย แล้วคุณแบบต้องไปทำงานอะไรเงี้ย แล้วคุณทิ้งเขาไว้ที่โรงแรม เขาก็คิดว่าเออทำไมไม่มีเวลาให้เขาเลย แล้วทำไมเขาไปด้วยไม่ได้อะไรประมาณนั้น เขาอยากไปกับคุณอยากเห็นว่าคุณทำอะไรประมาณนั้นนะคะ อืมเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เราสองคนแน่ๆเลยต้องมีอย่างอื่นด้วยแน่ๆนะคะ เนี่ยเขารู้สึกว่าตัวคุณมีทางรักทางเลือกหรือคุณแบ่งใจให้คนอื่นหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เขาสงสัยนะคะ คุณเปิด option ใหม่ไหมคุณไปหาใครหรือเปล่านะคะ เป็นไพ่ The Lover นะ อืม คนคนนี้เริ่มสงสัยอะตัวเขานะคะ คิดที่จะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะตอนนี้คะคนคนนี้เขาคิด ยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าถ้าเขาจะทิ้งคุณนะตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเสียดาย เสียดายเวลาเสียดายความรู้สึกที่เคยมีให้ แต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะลงทุนอะไรกับคุณอีกแล้ว เขารู้สึกว่าไม่อยากจะทำอะไรให้แล้ว หรือเขาอาจจะจำจำใจที่จะ ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อน แต่เขายังไม่พูด อะอะไรแบบนี้น่ากลัวนะ คือแบบมีปัญหาแต่ไม่พูดอะแล้วยิ่งคุณเป็นคนนิ่งๆ คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่จอยคนที่โอเคอยู่แล้วเนี่ย แต่ในใจลึกๆเขามีบางอย่างนะคะ ที่เขาไม่ยอมพูดนะ เออเขามีความรู้สึก บางอย่างที่เขาอยากจะตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะ อืม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณอีก หรือว่าเขาจะตัดสินใจยังไงอีกในความสัมพันธ์นี้ที่มีระหว่างคุณกับเขา เขาจะแอบ เหมือนกับแอบสืบเรื่องของคุณนะเขาอาจจะทำอะไรที่ ถ้าคุณรู้อ่ะ คุณอาจจะช็อกก็ได้นะ หรือถ้าคุณรู้คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมคนคนนี้ถึงไม่ยอมพูดกับคุณอย่างตรงไปตรงมานะคะ เขาเหมือนมีพลังงานของการที่อยากจะ move on ออกมาจากคุณเงียบๆ หรือว่าแอบ แอบ move on จากคุณโดยที่ไม่บอกก็ได้นะ เพราะความคิดของเขามันเยอะมันมากเกินไป ความวิตกกังวลใจ ความที่เขาไม่ยอมพูดจากับคุณ ไม่เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา เขาอาจจะมีความคิดที่จะ move on อยู่ๆคุณอาจจะมารู้อีกทีว่าเขาบล็อกคุณไปแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเขาไปแอบคบคนอื่นก็ได้นะ เพราะเขาคิดว่าคุณคุณคบคนอื่น หรือเขารู้สึกว่าเขาเหงา ความสัมพันธ์ที่มันเหงา หรือเขาแบบ ไปแอบรู้จักใครหรือเปล่านะคะอ่ะดูดีๆ แต่สิ่งที่เขารู้สึกกับความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่าเขาเองก็ไม่เขาเองถูกนอกใจอ่ะ เขาคิดเยอะอ่ะ เขาคิดว่าคุณนอกใจ แล้วเขาก็คิดที่จะหันหลังให้คุณน่ะ เขาจะพูดความจริงกับคุณอย่างตรงไปตรงมาไหมคะ ชาวลัคนาราศีมีน เขาจะพูดตรงไปตรงมากับคุณ อืม อยู่ดีๆเขาก็ลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมา ดูแบบเจ้าชู้ไปเลยอ่ะ เออ อืม เหมือนเขาจะลองใจคุณ เขาอยากให้คุณหึง อยากให้คุณหวง เพื่อ เพื่อที่จะทดสอบสถานะว่าคุณยังคุณกับเขาเนี่ยยังมีกันและกันอยู่หรือเปล่านะคะเขาคนคนนี้คุณอาจจะเห็นเขาลุกขึ้นมาทำอะไรแปลกๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่กระต่ายมองว่าเขาค่อนข้าง insecure นะถ้าคุณเห็นว่าเขาดูมั่นอกมั่นใจดูว่าใช้ชีวิตได้ดีอะแต่จริงๆแล้วไม่นะคะคนคนนี้เนี่ย มีความแบบไม่มั่นอกมั่นใจอยู่ในนั้นมีความ มีความสงสัยคุณอยู่แล้วก็ทำอะไรลับหลังคุณอยู่หรือว่ามีการสืบคุณอยู่ก็ได้นะ อืมเพราะเพราะเหมือนเขาเตรียมที่จะ เตรียมที่จะวิ่งก่อนที่คุณจะรู้ตัวอะไรวะเนี้ยเออแต่ว่าเขาจะทดสอบความสัมพันธ์นี้ก่อนก่อนที่เขาจะไปคือลุกขึ้นมาแต่งตัวลุกขึ้นมาแบบคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อทดสอบว่าความสัมพันธ์นี้ที่มีระหว่างคุณกับเขามันยังอยู่หรือเปล่านะคะอ่ะคุณก็จะเห็นพฤติกรรมแปลกๆของคนคนนี้นะอ่ะขอดูเอาคำในความสัมพันธ์นี้สักหน่อยแนวโน้มในช่วงเดือนมกราจะเป็นยังไงคะ ถ้าคุณจับได้หรือว่า มีอะไรที่คุณผิดสังเกตอ่ะคุณแล้วคุณเปิดใจคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมาเขาจะขอโทษคุณนะ แต่มองว่าคุณน่ะน่าจะลุกขึ้นมา แล้วก็ ถามเขาดีๆคุยกันตรงๆนะคะเพราะคุณเองก็รู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรในหัวอยู่แน่ๆเลยคุณก็เลยอาจจะใช้ ใช้ความนิ่งของคุณนั่นแหละในการเข้าหาคนคนนี้แล้วก็พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะคะเพื่อให้เขาได้แสดงออกถึงความคิดเห็นว่าเออเขาต้องการอะไรหรือว่าอะไรที่คุณทำพลาดไปไหม ก็มองดูว่าเหมือนจะมีการขอโทษกันคุณอาจจะขอโทษเขานะคะเพื่อให้เขาแบบเปิดปากว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าคุณทำอะไรผิดหรือเปล่านะคะคุณอาจจะได้รู้บางอย่างจากคนคนนี้นะเออ อ่ะ สถานการณ์ที่คุณทำเนี่ยจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะเขาจะเปิดปากพูดคุยแล้วก็ไอสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะ move on ไปหรือว่าไอสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะแบบ ทำตัวไป มีอะไรกับคนอื่นเนี่ยเออมันก็จะหยุดนิ่งไปเขาจะเริ่มกลับมาคิดแล้วก็ตั้งสติได้คิดว่าเขาจะตั้งสติได้หลังจากที่คุณแบบ ไปกระตุ้นเขาอะบางอย่างหรือว่าคุณเปิดใจคุยกับเขาแล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะไปต่อได้นะคะก็มองว่าความสัมพันธ์ในเดือนมีนาคมนี้ถ้าคนที่คุณคบหา คุยกันรู้เรื่องอะตัวคุณกับเขาก็ไปกันได้นะคะเพราะว่ามองเห็นว่าคุณก็พร้อมที่จะปรับตัวปรับพลังงานนะคะอืมโอนอ่อนผ่อนตามอะไรอย่างเงี้ยอืมคุณอาจจะกำลังคิดหรือว่าคุณกับเขานะคะอาจจะได้มีการพูดคุยตกลงกันว่า ตัวเขาอาจจะอยากให้คุณย้ายไปอยู่ใกล้ๆหรือว่าจะต้องมีการเดินทางอะไรไปด้วยกันหรือเปล่านะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันมันดูแน่นแฟ้นขึ้นนะคะคุณก็อาจจะทำตามใจคนคนนี้นะ True Love นะคะคนคนนี้คือรักแท้แล้วล่ะค่ะถ้าเกิดว่าคุณได้คนคนนี้ไว้ในชีวิตเนี่ยอย่ายอมเสียเข้าไปเด็ดขาดนะ uh, beware of codependency นะคะก็อาจจะมี พลังงานของการที่ยึดติดกันบ้างแหละ เพราะคนคนนี้ก็มีความไม่มั่นอกไม่มั่นใจอยู่ แต่ว่าคนคนนี้ก็ดูแล้วเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะ เป็นคู่ที่ดูแล้วคล้ายๆกัน เป็น twin flame นะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาก่อนนะ แต่เป็นในลักษณะที่เป็น twin flame ซึ่งกลับมาในการเจอในครั้งนี้เนี่ยนะ คุณไม่ได้เชื่อในเรื่องของ soulmate เนื้อคู่ก็อาจจะเป็นคนที่คล้ายๆกัน แต่ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่ soulmate นะคะ คนคนนี้ก็คือ twin flame เป็นคือ คือเป็นคนที่เป็นอีกจิตวิญญาณหนึ่งของคุณอะที่ไปแยกกันเติบโต แยกกันเกิด แล้วก็ได้กลับมาเจอกัน ซึ่งก็โชคดีมากๆที่ได้เจอนะคะ มีเวลาได้มีโอกาสในการที่จะปรับตัวหรือว่าเรียนรู้หรือว่าช่วยเหลือกันให้เติบโตนะคะ ถ้าทำดีต่อกันก็ มันดีอะแต่ถ้าไม่ได้ทำดีต่อกันแล้วคุณมีอีโก้ใส่อะมันก็จะเป็นเหมือน เหมือนทายาทอสูรนะที่มาแก้แค้นกันเฉยๆนะ เออ ก็ถ้ามีอะไรนะคะ ให้นึกถึงตัวเองก่อน อืม ถ้าอะไรที่มันเยอะเกินไปหรือว่าต้องต้องลำบากใจที่จะต้องทำไพ่ก็บอกว่าก็เลือกตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณกับเขาเนี่ยมันไม่ได้แตกหักกันได้ง่ายๆขนาดนั้นนะคะ อะไรที่ยอมได้ก็ยอมแต่อะไรที่ไม่สามารถยอมได้คุณก็ต้อง เอ่อ ยืนหนึ่งเข้าไว้ <laughs> คุณก็ยืนเป็นหลักเข้าไว้อะเออ take a leap of faith นะคะ ก็ไพ่ขึ้นมาบอกว่าลองเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่กันได้อีกครั้งหนึ่งนะกับคนคนนี้นะคะ คิดว่าไม่ได้มีอะไรมากมายนะ น่าจะเป็นเรื่องจุกจิกในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่านะคะ คนคนนี้ที่คุณมีอาจจะไม่ได้ดูเอ่อ loving romantic ขนาดนั้น แต่ดูแล้วก็เป็นคู่รักที่เหมาะสมกันดีนะ ถ้าไม่มีอะไรนะคะ ก็ให้ ค่อยๆโอนอ่อนผ่อนตามกันไปนะคะ ถ้าไม่มีอะไรหนักหนาเนาะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ